ชอช้าง
จ้า
อ่าต่อไปเอาดูนี่หมอม้า
มา
นี่นะฟอฟัน
เก้า
ฟอฟัน
เก้า
อืมลอลิง
นี่
อ่าต่อไปถอฐาน
ตา
อ่า นี่อะไรหอหีบ
อิม
นี่ล่ะดอเด็ก
เด
พอพาน
ทาง
ฝอฝา
มังปา
ฝอฝา
ปา
ตอประตัก
ตา
ต่อเตา
เขา
อ่าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่คอคน
โอ
เออคอคนพูดผิดคอคนเอาใหม่เอาใหม่อันนี้
ตา
ขอระฆัง
อัง
สอโซ่
ทู นี่
อ่ะ เอาอันนี้อันนี้ก่อนต่อเตา นี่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 ต่อเตา
ตา
เออ
นี่ตา
เอาอันนี้มันท่านจบเลยนี่ อันนี้จบก่อน
ว้า
แน่